สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับจรวดเร็วแรงนี่รูปทรงอย่างเฟี้ยวเลยนะครับผมเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็ปาไปให้ดูแล้วนะครับผมเร็วแรงนะครับตัวนี้โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มพับกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มพับกันเลย โอเคครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพับครึ่งกระดาษแนวยาวเลยนะครับผม โอเคครับผมเล็งได้ตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับ โอเคจากนั้นนะครับผมให้เราเปิดออกมานะครับผมมาวางในแนวตั้งในลักษณะนี้นะครับจากนั้นนะครับผมเราก็จะพับสามเหลี่ยมพับหัวเข้าในลักษณะนี้เลย เล็งให้ตรงก่อนนะครับผมแล้วเราก็ค่อยๆรีดนะครับจรวดเราจะได้ออกมาสวยเนียบนะครับผมเวลาปาจะได้ไปเร็วๆแรงๆนะครับผม ปึ๊บนี่นะครับเล็งให้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับผม โอเคครับผมพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราจะเอาเหลี่ยมบนนะครับพับลงมาในลักษณะนี้เลยนะครับผมมาชน ขีดด้านล่างนะครับผมสุดเลยนะครับสุดกระดาษเลยนะครับผมปึ๊บนี่ ขีดกลางก็ตรงเหมือนเดิมนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็รีดได้เลยนะครับรีดด้านบนปึ๊บ ปึ๊บนี่โอเคครับผมพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ เราก็จะพับสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมพับขึ้นไปด้านบนนะครับ ในลักษณะนี้เลย นี่จากนั้นนะครับผมเราก็จะรีดตรงนี้เลยนะครับผมตามเส้นเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับผมปึ๊บ โอเคนี่ให้เราเล็งตามเส้นนะครับผม ปึ๊บโอเคจากนั้นเราก็รีดได้เลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะเอาขอบนี้นะครับนี่ขอบนี้นะครับผมพับเข้ามามาชนขีดตรงกลางนะครับผม พับเข้ามาในลักษณะนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ มาชนขีดตรงกลางนะครับแล้วก็เราเล็งให้ดีก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยๆรีดนะครับผม ปึ๊บนี่นะครับพอพับได้แล้วนะครับผมเราก็รีดตรงนี้ก่อนนะครับด้านหัวนะครับผม ปึ๊บนี่พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเอานิ้วแหย่เข้าไปด้านในนะครับผมปึ๊บ แหย่เข้าไปให้สุดนะครับปึ๊บนี่จากนั้นเราก็พับอันนี้ลงมานะครับปึ๊บนี่แบบนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมพอดีนะครับให้เราเล็งให้เป็นเหลี่ยมพอดีนะครับผมปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราก็รีดได้เลยนะครับผมเราก็รีดลงมา ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับผม ให้เราพับในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โอเคพอรีดตรงนี้ได้แล้วนะครับผมด้านข้างเราก็รีดได้เลยนะครับปึ๊บ โอเค นี่นะครับผมให้เราพับแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวพี่นนท์พับไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับผม เอาขอบนี้นะครับ มาจนเอาขีดกลางเลย พับเข้ามาแบบนี้เลยนะครับผม เล็งให้ตรงก่อนนะครับ ปึ๊บ นี่ตรงแล้วนะครับผม แล้วเราก็รีดได้เลย ปึ๊บ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับผม เอานิ้วแหย่เข้าไปด้านในนะครับ ปึ๊บ โอเค จากนั้นนะครับผม ให้เราพับกระดาษอันนี้ลงมาเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ มันจะเฉียงมาแบบนี้นะครับผม มาเหลี่ยมตรงนี้พอดีนะครับ ปึ๊บ โอเค จากนั้นเราก็รีดได้เลย ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ แล้วก็รีดด้านข้างนะครับ โอเค นี่ แบบนี้เลยครับผม นี่ รูปลักษณะสวยงามเลยนะครับผม โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอาขอบด้านข้างนะครับผม นี่ ทั้งสองข้างนะครับ พับเข้ามาชนขีดอันนี้เลยนะครับ เห็นไหม มันจะมีขีดอยู่นะครับ เอาขอบนี้พับเข้ามาชนขีดด้านนี้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่ พับเข้ามาในลักษณะนี้นะครับผม แล้วก็รีด รีดให้เนียบเลยนะครับ ด้านข้าง พับปึ๊บ แล้วก็รีดนะครับ ปึ๊บ นี่ นี่ โอเคครับผม แบบนี้เลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้เราพับประกบกันนะครับ พับประกบเข้ามาแบบนี้เลย ปึ๊บ โอเค นี่ โอเค จากนั้นนะครับผม เราก็จะพับปีกลงนะครับ เราก็จะเอาขอบบนนะครับผม พับเข้ามาชนขอบล่างในลักษณะนี้เลยนะครับผม ทั้งสองข้าง นี่นะครับ พับเข้ามาในลักษณะนี้เลยนะครับผม ปึ๊บ นี่ ตรงขอบด้านล่างนะครับผม ให้เท่ากันก็พอนะครับ ตรงนี้นะครับผม มันจะเลยขึ้นนิดนึงนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ ให้ขอบล่างตรงนี้นะครับ เท่ากันนะครับผม แล้วเราก็รีดได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่ พลิกกลับมาอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับ ปึ๊บ รีด ปึ๊บ นี่ โอเคครับผม จากนั้นเราเปิดออกมานะครับ นี่ โอเคครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม นี่ สวยงามเลยนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับจรวดเร็วแรงของเรานะครับผม สุดเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็ลองเอาไปพับปลาเล่นกันดูนะครับผมว่าจะเร็วแรงขนาดไหนนะครับผม นี่ นี่เลยครับผม ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผม ทั้งสองตัวนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์ สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ